แต่ใครขโมยเกาะคุณรถห้าตัว
คนใหม่เข้าดักแชทกันครบหมดแล้วใช่ไหม
เข้าเข้าหมดแล้วครับ
โอเค
เห็นเห็นที่ผมพิมพ์แนะนำตัวบ้านแต่ผมพิมพ์ใหม่อีกรอบหนึ่งได้ปะ
เอาดักแชทไอ้คุยมาดิ
ครับพี่
พี่ใหม่ป่ะเฟียว
คุยโอซี
พิมพ์ใหม่เลย
เห็นได้เลยเลขร้อยอ่ะ
มามาตัว L
L L O O อ่ะ
K O I O C L O O ค่ะ
งั้นเอาใหม่ เอ้ยเดี๋ยวเธอแนะนำตัวน้องใหม่เลย
เนี่ยมา
นับครบหมดแล้วนี่มามามาที่เหลือ
ไอ้ไอ้มด
เด็กเก่ามาข้างหลังเลย แล้วก็คนตรงหน้าประตู ได้รู้จักเรา
พี่ซอยพี่ซอยเอาบัตรไม่ได้
น้องซอยน้องซอยครับเด็กใหม่มายืนตรงนี้
แต่มันก็มาแต่มันก็มาไม่ใช่เหรอ
เขาพี่โคบอกว่าพี่เอเขาตั้ง status ไม่อยู่ น่าจะออกไปข้างนอก
เออรอก่อนก็ได้พอมาแล้วค่อยไปเอา
เอามาแนะนำตัวคนใหม่หน่อยเธอ คนใหม่จะได้แนะนำตัวด้วย
บอกแล้วให้เบอร์ไปตั้งนานแล้วไอ้สัตว์
ไม่ก็เขาเขาบอกว่าก่อนก่อนโรงเรียนอะเอ้ยไม่ใช่ตอนเลิกโรงเรียนอะเขาให้มารับอีทีหลังโรงเรียนอะอันนี้หมดบอก
ก็มึงไม่เข้าไปไงแต่
ก็เข้าไปแล้วเข้าไปได้โรงเรียน
ความผิดมึงใช่ไหมล่ะ
เข้าไปช้าไอ้ไอ้พาพายุยังพาน้องเข้าไปเอาได้เลย
ใช่มึงผิด
เอาตอนไหน
ตรง
เออช่างแม่งอ่ะเด็กใหม่แนะนำตัวเลยดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอเนี่ย
ไหนว่าสามคนยก
ลงลงมา
ยกมือหน่อยยกมือหน่อย
เด็กใหม่
ผมกดเอกไม่ได้ไม่เป็นไรไม่รู้อ่ะ
เองไม่ได้อะ
ครับ
นะ
ยกมือเนี่ย
เออเนี่ยหนูยกมือแล้ว
ผมเนี่ยผม
เออลงมาเด็กเก่ามาจะเขาจะได้รู้จักเรากันด้วย จะได้เห็นหน้าไว้
จะจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทรงผมทุกเขาจะจำได้ไหม
ไม่ไม่คนคนใหม่ยืนแยกจากคนเก่าด้วย เอ้ยคนเก่ายืนแยกจากคนใหม่ด้วยอย่าไปยืนแนวเดียวกัน
ซอย
ยืนต้องแท็กยืนต้องแท็กเลย
ซอยมึงก็คอยดูถ้าเปียกไปแล้วมึงก็รีบไปเลย
ใหม่ไปยืนบนแท็กเลย ยืนบนรถเลย
มีสามคนนะได้ข่าว
ไม่ไอ หมูอย่าไปมั่วดิ
ใครมั่วปรับปรับเงินไปดิ
ไอ้เหี้ยเลือน
นครบาลเขาส่งโลมาให้อะจุดรวมอะ
รอแป๊บนึงแนะนำตัวเลยค่ะ คนแรกแนะนำตัวเลย
ผมก่อนนะชื่อเฟลครับ
ยกมือด้วยค่ะ
เฟลหัวขาวชื่อเฟล
ได้ อะผมยังไม่ได้ครับพี่ ชูนิ้วแล้วกัน
อ่าโอเคโอเคเฟยผมขาวใช่ไหม
สวัสดีครับชื่อเบิ้มครับ
ทำไมกูไม่ได้ยินวะเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
พี่จุ้ง
อะไรครับชื่อทุยครับ
หมูเป็นที่อะไรอ่ะ
โอ้สองมาตรฐาน
ชื่อทุยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็คนสุดท้ายอ่ะ
เฟลทุย
โอ้ชื่อซอยครับ
บอกซิ่งมาแต่ไกลเลยคนนี้
เอ้ยแล้วอีกคนนึงอ่ะไอ้เมฆอ่ะเมฆแนะนำตัวหรือยัง
ไอ้ที่ลืมเรียกมด
เนี่ยคือคนไหนอะเมฆอะ
ไอ้ลอยวะเนี่ยมานี่อิทโอสกา
เดี๋ยวมันจะมีสี่คนใหม่ที่เข้ามานะ ก็คือจะมีเฟย
เฟล
เฟล
เนี่ย
เฟย
โอเค
เฟลทุยเบิ้ม
เฟย
มดมดมาบ้านหน่อยหมอ
ไม่แล้วไอไอโทนี่เออร์เลอร์แล้วพวกนั้นอยู่ไหนอ่ะ
มาบ้านมาบ้านหน่อย
อาจารย์บอกขี้เกียจเข้า
อันนี้เออเออ
เออ
โอ้ยเฮีย
ผมอยากไปใส่ฮูดอะ
บอกเขาบอกไม่ว่าง
กระซิบนะกระซิบเห็นฮูดไหมโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ไหน
พี่หมูหาเรื่อง
ขอฟาร์มก่อนขอฟาร์มก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งหาเรื่องให้เขาไม่ได้เข้านะเว้ย
เออแล้วพูดว่าขี้เกียจเข้าอีเฮียเป็นกูกูจะเตะให้ด้วย
ได้ปะ
ไอ้รอยใหญ่
เนี่ยอะไรวะอีกคนนึงอ่ะต้นอะไรนั่นอ่ะ
น่าน่าจะกำลังมาหรือมันก็ยังไม่เลิก
งั้นมึงก็รอเอาบัตรพร้อมพร้อมมึง
ซอยมึงจัดการเรื่องบัตรเลย
ไปขึ้นรถ
ไปครับ จับคู่นะ
ไป
มีใครรถว่างไหมพี่
เรามีเรามีวอลกันใช่ไหม
พี่รัฐเบอร์ครับจ้าพี่รัฐเลย
เรามีวอลหมดเลยใช่ไหมสาม
สวัสดีครับคุณเบิ้ม
มีใครรถว่างปะ
ตรงไหนอ่ะจันเจ้า
มีปะมีปะ
มี
มีพี่บูพี่บูอยู่ปะ
โอเคโอเคพูดพูดดังๆนะแล้วเวลาผู้หญิงเล่นน่ะ ถ้าสมมติว่าเราไปไม่ต้องกังวลไม่ไม่ต้องกังวลเรื่องเรื่องเรื่องพูดแล้วรู้นะเวลาหนูเล่น
มีรถแล้วก็มีผัว
story หนูพูดได้นะเข้าใจ
เร็ว
เป็นไรของมันวะหมู
โอเค
อะไรละหมู
พี่รัฐนี่จะ
พี่พายุครับไปด้วยครับ
มีรถกูไม่โจร
รอข้างหน้านะ
เต็มแล้ว
โอเค
เอ้ยคน
มดมดแดงมาแล้ว
คนที่ไม่ไม่ไม่รู้โลให้เจ้าไปนั่งดิ
มานี่มานี่มานี่ขับขับตามพี่ขับตามพี่เดี๋ยวรอหน้าบ้าน
แล้วกูติดอะไรอีกแล้ว
แบบใครอ่ะ
รถอย่างเก่า
พรุ่งนี้เหลือยี่สิบมดมดไม่ต้อง
เพศใส่ไว้ให้
เอาไปเฟลก็คิดถึงยังน้องอ้วน ผมสักดา
งอนไอ้เหี้ยไปกับใครเขาก็มีคู่
ไอ้เฟลมีรถสี่วะ
อ๋อนี่มีพวกเราหรือว่ามีคนอื่นด้วยครับ
ไปตัวต่างก็ได้ไอ้สัตว์
จะได้เลื้อนไม่ดีครับโอเค
พี่เธอ
เอาลงมดเอาเอารถมาให้ไอ้กี้ใช้กันดิ
เนาะวันนี้ห้ามเลื้อน
มีฟูเรียคันนี้ก็จูนเหมือนกัน
มาขึ้นเพื่อนขึ้นรถหมดยัง
ลืมเข้าวอลกันนะ
ขึ้นรถหมดยังอ่ะเพื่อนอ่ะ
ไม่ใช่กูอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษไม่รู้อ่ะ
ไอ้กี้มัน
ตรงรถเล่
นี่ลุง
โหลโหลได้ยินปะโหลโหลได้ยินป่ะนะวอ
นี่นี่
ได้ยินได้ยินครับ
รอด
ครับ
อ่ะฮะ
รอด
ไม่ลืม มึงอ่ะลืมพวกกู หายไปเลยน้องไอเฟลอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
โทษอะไรอะคะไม่มีครับ
อะอะไร
ไอเฟลมึงคันข้างๆกูปะเนี่ย
หลงมีรถหรือเปล่า
อะไรนะเทลใช่ใช่ใช่
พี่รัฐแป๊บนึงเข้ามาก่อน
มองกันไม่เห็นเลยไอ้เหี้ย
ผมไปกับใครอ่ะ
พี่บูบี้มี
ยังไม่ตื้อใหม่อีก
ไปกับที่รัก
ใช่ไหมครับ
เอ้ยใครไม่ได้เติมน้ำมันออกมาหน่อยดิ
ผมไม่มีรถ
มาดิควาย
ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้แล้ว
พวกเราใช่ปะ
อยู่นครบาลด้วย
ใครใครสี่ร้อยโลอ่ะมึงมึงเอาที่กูดิหรือให้กูเบิกทิ้งไว้เอากุญแจไว้
มีแค่สองคนเองเหรอที่ตามมา
ก็มีพวกพวกเขาด้วยบอกให้มันพูดแค่เรื่อง
มีกูกับเฟล
เรื่องสำคัญนะเธอ
เอ้ยในในวอลอ่ะพูดแค่เรื่องสำคัญนะเพราะมันมีนครบาลด้วยเข้าใจปะเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาร้องเพลงนะเอาเอเอเอ
เสร็จยังเติมมันเสร็จยัง
ยังจะนับจะดูคนว่ามีใครขาดไม่มีรถหรือเปล่าครบหมดแล้วใช่ปะ
ทุกคันมีวอลใช่ไหมเช็คคู่ข้างๆตัวเองด้วยนะ
มีใครไม่มีวอลเปล่า
ก็เอเอ
ที่ไปอ่ะ ที่นั่งอ่ะที่ขี่อ่ะ
พี่พี่พี่รถว่างเปล่า
อย่าชนกันเองนี่ขับดีๆเออ
เฮียรู้ได้ไงวะน้องเฮียกลัวว่ะ
ระวังเหินชนคนนะครับ
เจ้าอยู่ไหนน้อง
เหินอย่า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 เหิน
อย่าเหินอย่าเหินอย่าเหิน
อย่าเหินมา
อันนี้ไปแลบแล้วไปไหนอ่ะ
กี้กี้กี้น้องหาที่ดีๆกว่านี้
ไม่ทันเพื่อนเหรอ
โหลอย่าเหินมานะโหล
ตำรวจมาอยู่ตำรวจตามตูดตะกี้
กี้มึงอยู่ไหนอ่ะ
ตามอะไรของมึง
ตามตูดมันตามพวกเราเลย
ได้เลย
ไม่เฟล
ขอโทษเขาด้วยโดนเขาหรือเปล่า
ไม่เปิดอ่ะ ไม่เปิดเฮียเขินเฮียเฟลอยู่ไหนวะสอบ
ยังค่ะเหลือหลง
กลัว
เนี่ยเนี่ยลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาคุยเรื่อง
ค่ะหลงเพิ่งให้หนูส่งจีให้แป๊บนึง
โอเค
ไอเฟลโหนมาทับเขาเลย
ทำไมรถมันอะไรมั้ง
ค่ะแล้วมันก็ลงจากรถแล้วก็หนีไปเลย
เอา
พี่อมแอมพี่อมแอม
ฮะเจ้า
โอ้เอเอ
อืมไอเจ้ามันไอไอไอป้าน่ะมันกล่อมพี่บนรู้เลยว่าไอเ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 อ
โอเคอายุเลยเนี่ย love for love for my mama
สิ่งที่
รักไหม
มามามาคุย
แก รู้จักไหม
อยู่ใกล้ๆกันรีบไปเรียกเพื่อนมาด้วย
เร็วเร็วมาฟังมาฟังโคอีมาฟังดิ
ตีข้างหลังอ่ะ
โคอีมาโคอี
รวมพี่รวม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 
รวมเลยครับอย่าเพิ่งมืออย่าเพิ่งกันมามามาลงกัน
จ้า
มีเรื่อง
ไหนเซนวะเนี่ย
นี่นี่ใส่หมวกใส่หมวก
ใช่คนใหม่
จะเล่นยังไงอะ
มีเรื่องเลย
มันมันต้องเล่นกักบ้านอะตีตำรวจให้หมดอะ
ใช่ใช่
เราจะไหวอะ
มีเรื่องกับมันอ่ะ
ชื่อทุยครับ
มันมาขอจบ
ไอ เอส ไอ ยู นี่มันรวมด้วยปะวะ
ใช่ครับ
รวมรวมพี่รวมรวม
พี่อย่าลืมนะสมมติถ้ากักสองกักบ้านในบ้านหนึ่งอ่ะแก๊งหนึ่งคือมันเล่นอาวุธไม่ได้นะ
มันเล่นได้แหละแต่ว่ามันต้องตีให้ตายอะ
ไม่ได้
เลเบลไงพี่
จับเลย
ใช่เหรอ
ไม่มัน
มันยึดอาวุธเลยพี่
มันล็อกกันนะมันล็อกเลยยึดอาวุธอะ
เสี่ยงเสี่ยงกว่าพี่
แอล เค อ่ะ
เรากักเลเบลอะพี่
ถ้ากักเลเบล
โดนโดนไปฉีดน้ำพี่ไปฉีดน้ำ
เออปืน
สองทีตาย
แต่แต่ถ้ากักแต่ถ้ากักเลเวลโดนหมอด้วยนะ
มันกักบ้านก็โดนหมออยู่แล้วพี่
ไม่แต่บ้านบ้านก็โดนตอนนี้นี่ใช่ป่ะเขาเปลี่ยนกฎใหม่นี่
โดนโดนโดนหมดเลยหมอโดนโดนเหรอ
ใช่ครับบ้านเขาก็โดนเหมือนกัน
แต่กักบ้านไม่โดนไปฉีดน้ำพี่
แค่เรากลุ่มไรเฮ้ย
ลองลองอุ้มก่อนไหมครับเพราะว่าตอนนี้เราได้ทั้งโซนเขาโอเคแล้วก็เมืองบนแล้วก็โซนแบบเก็บสาหร่ายอะครับเพราะว่าผมว่าเรามีบอกกันแล้วน่าจะเรียกช่วยกันง่ายอะแบบเราจะไม่เล่นเข้าเมืองอะน่าจะโอเคกับว่าถ้าเกิดเราได้อุ้มอะ
เออน่าลองพี่เซน
กระจายกันละ
มันก็ได้นะแต่ว่า
ลองดูไหมถ้าสมมติมันมันหลายเคสหรืออะไร
แล้วก็เลี่ยงเมืองครับผมว่าเล่นเล่นได้
ใช่แต่บ้านเราปะ
service ทุกบ้านแหละพี่
บ้านบ้านไหนก็ได้
ครับกดบอกครับใครใครโดนแถวไหนก็เรียกเรียกไปช่วยน่าจะง่ายกว่า
พี่ service บ้านเดียวดีกว่าถ้าสองบ้านเขาเดี๋ยวเขามาถมทีละบ้านทีละบ้านก็ไม่ได้นะ
ไม่มันอุ้มคนละโซนอยู่แล้ว
ไม่จังหวะ
บ้านเดียวไม่ได้
จังหวะอุ้มอ่ะถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆยังไงก็ต้องเข้าทั้งสองบ้าน
ไหวปะ
ไม่รู้ว่า
ตึกแรก
เออ story มันแบบ story แรกอะ
ตีกับเจ
ถ้าตอนกักศพเขาอยากให้ไปบ้านนครบาลนะ
ไหวมั้ง
เพราะว่าเรามันใกล้กว่า
มั้ง
เออตำรวจชอบบุกเข้าบ้านเราเพราะว่าบ้านเรามันมันโล่ง
แต่แต่มัน
ตอนนี้มีรั้วแล้ว
ตอนเนี้ยบ้านบ้านบ้านโคอิมีรั้วแล้วไง
อ๋อได้รั้วแล้วเหรอ
ไม่ คำว่าคำว่าโล่งในที่นี้คือหมายถึงพื้นที่หน้าบ้านพี่
ใช่
หน้าบ้านแบบด้าน
เพิ่งเพิ่งให้พี่
นอกอะ
x ใส่วันนี้แหละปบอกพี่
ไม่เราเล่นในบ้านดิ
แต่เราต้องเล่นในบ้าน
ไม่หมายถึงว่าตำรวจอ่ะเขาจะชอบมาบุกบ้านเรามากกว่า เพราะว่ามันเข้าถึงง่ายกว่าไง
ใครใครจะขับสี่ร้อยโลกูจะเอากุญแจให้กูเบิกทิ้งไปแล้ว
มาเลยมาเลย
ไอ้หลงอ่ะไม่ไม่ให้หลงดิไอ้แฮทให้หลง
เอาคนที่มีบอยคนที่มีบอย
เนี่ยถ้าถ้าถ้าคิดจะกักบ้านอ่ะเอามาบ้านโคอิก็ได้ มีมีรั้ว
เออเพราะบ้านผู้หญิงได้รั้วแล้วบ้านคือบ้านกูอ่ะมันก็ได้รั้วแล้วแต่มันยังไม่ใส่ให้เว้ย
อ๋อวันนี้ไปบอกพี่เม้งแบบเออใส่ให้หน่อยเพราะว่าต้องตีกับเจ
เร่งเร่งเลยอะ
เรียกกูทำไม
เร่งบอก story อะ
ถ้าแทงต้องถ้าแทงที่บ้านคุยต้องแทงให้ตายถ้าแทงไม่
กิน นะพี่กินยา
ถ้าเราล้มคือเราโดนยึดอ่ะ
ใช่ถ้าแทงไม่ ใช่ มันจะโดนยึดแทนอ่ะ
มันย้อนหลังได้
นครบาลวิ่งไล่ชุบได้วิ่งไล่ชุบได้นะแบบไม่ตีแต่ไล่ชุบอย่างเดียวอะแล้วเรา
ตำรวจจะตีพวกเขาไงใช่ไหม
ไล่ต่อยได้นะจริง
หมัดไง
แต่เอาชัวร์ก็หมัดก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไอ้นี่
ไม่แล้วถ้าเราใส่หน้ากากหมดทุกคนอะ
ลุงป้า
มัน
ก็มีตังค์นครบาล
ใส่ชุดแก๊งไง
ให้ให้นครบาลแบบใช้หมัดคอยต่อยตัดคนชุบให้ก็ได้ครับ
เออมันมีกด เอฟ สิบสอง ได้นะตำรวจอะ
ใช่ย้อนหลังอ่ะ มันย้อนหลังได้ด้วย
จับแล้วดึงเลยนะเว้ย
เขาก็ทำอะไรอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วใช่ปะ
ปวดเยี่ยวอ่ะไม่กล้าไปเยี่ยวไอ้เหี้ย
อะไรให้ชุบ
อยากเล่นแล้วว่ะไอ้เหี้ยมันหยุดอ่ะ
ถ้าถ้ากลับบ้านอะเราต้องได้เคสเขาเยอะมากเลย
ยัดนุ่งอะ
จะแยก
ไอ้เหี้ยเครื่องว่ะ
กูโคตรอยากแบบว่าให้ให้แก๊งนึง
ก็ลองเล่นแบบที่ที่ที่นครมาเสนอมาก่อนก็ได้
ทันทัน
เรามีวอลเราช่วยกันทันอยู่แล้ว
ถ้าตอน
คนเราตั้งเยอะ
มึงตะโกนทำไม
ใช่ใช่
แล้วบ้านนู้นมีใครแหกคุกเป็นบ้าง
ได้ยิน
มีค่ะมีมีคนแหกคุกอยู่สองคน
พยายาม save ตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ไปรอตึกสุดท้ายอ่ะ ตึกขวามืออะเพราะเราจะได้รู้กันว่า
ใครแหกคุกประจำวะ
ว่าเราจะได้รู้ว่าเซตเราเซตบ้านไหนมันเพราะมันชุดเหมือนกันไงเราไม่รู้ว่า
ถอดรองเท้าก็ได้นะ
ผมนิยมถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าดีกว่า
อืมอืม
ตำรวจยี่สิบเอ็ดนี่ไม่รู้ว่าเจ็ดเยียตีกับซาเวจอยู่วะ
ถอดรองเท้าแล้วถ้าเราเจอใครเราก็พูดไปเลยเอางี้ว่าผมมีโค้ดคนละ
อันอันนี้อันนี้นครบาลคาร์บอะไรมาพร้อมแล้วใช่ไหม
ครับพร้อมพร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อม
เอาไปเลยไหมอะบ้าน เจ เค อะ
ได้ครับ
เยี่ยบุกบ้านเลยเหรอ
ต้องไฟใหญ่อย่าอย่าไป
เอาวะ
บุกบ้านเลยเหรอ
ไม่เห็นตัวนะ
เห็นไม่แชร์ลงกลุ่มมาโลทำไมทำไมไม่แชร์ลงกลุ่มคน
ไม่ไม่ไม่เกินร้อยสี่สิบมันมันเห็นพี่
ถ้าตายแล้วคืออุ้มอุ้มห่อแล้วป่ะพี่
เจ็บไหม
ไม่ใช่
แหกคุกจะไปจะไปนัดกันที่ไหนตึกไหน
ไม่ใช่ถ้าแหกคุกอะแบบถ้าเจอกันในกลุ่มเนี้ยพูดไปเลยนะว่าอยู่โคอีอยู่นครบาลอะแบบถ้าเจอหน้ากันอะ
ได้ครับได้ครับ
แต่ถ้าเข้าไปพร้อมเขาอ่ะก็ไปอยู่ตึกท้ายสุดอ่ะตึกขวามือท้ายสุดริมขวาไม่ใช่ตึกแรกนะตึกสุดท้ายเลยอะที่มันขึ้นได้อะ
ได้
ใช่ใช่
ส่วนมากผมจะใช้รถสี่ออกได้สี่คนอะ
ได้รู้กัน อ๋อ
เหมือนที่เขาบอกก็ได้
บั๊กด้วย
ถอดรองเท้าอาจจะได้รู้ด้วย
อ่าได้ได้
ตามผมจริงดิได้ดิ
โอเคถอดรองเท้าด้วยนะ
รถรถรถ
ใส่กูใส่กูใส่
เดี๋ยวมาถึงตอนติดคุก
จริงจังนะลูกเด็ก
รถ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 
บักหรือเปล่า
เอาใหม่ดี
พี่บักหรือเปล่า
มึงส่งมายัง
บักไหมครับ
โอเคไม่บัก
โอเคครับ
บ้านยังไงคนนั้น
มันติดคิวหรืออะไร
มันไม่ มันไม่ เออลดแหละ
อันนี้รอเพื่อนอยู่ไหมคะ ถ้าถ้ารอจะได้รออยู่
พี่บูพี่บูเขาห้ามใส่ชุดนี้
ใช่เหรอ
ใช่พี่เขาไม่ใส่
ไม่ไม่เรายังไม่
คนเดียวเหรอคะหรือว่า
ยังไม่ปลดใส่ได้ยังไม่ปลดใส่ได้
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ลองเก่งแน่เลย
เล่น
ไม่มีใครต้องรอใช่ป่ะของเราอ่ะ
ใส่ เชิ้ต
เพราะที่เอาบัตรแก๊งอะไอ้ขามดอลลาร์
อ๋อเออว่ะ
ทีเชิ้ต
พี่หลงเสื้อเป็นไรอ่ะ
แก๊งอีกตั้งหลายคน
ฮะเป็นไร
ไอ้ใครโทรตาม
มันมีไอ้ดำๆตรง
เอ็กไม่อยู่นี่
อ๋อ
แต่ไม่มีอะไรหรอก
ต่อดำอะ
บอสบอสบอส
เออเขาบุกบ้านใช่ไหมเนี่ยสรุป
ใช่
แล้วสรุปเขากักศพหรือว่าอุ้ม
อะไรนะ
สรุป
เฮียเล็กเลยครับ
กักหรือว่าอุ้ม เก็บหมด
อะไรนะเดียว
กักกักศพหรือว่าอุ้ม
ไม่เขาบอกให้ลองอุ้มไปก่อนอ่ะ
อ๋อเคเคเคสน่าจะเยอะถ้าเราเก็บหมดอะนะ
มึงมีห่อปะ
มีอันนึงอ่ะ อยู่ในตู้
ไม่มีเหี้ย
มีอันหนึ่งอยู่ในตู้
ใช่ ไปเบิกไหมล่ะ
โอ้ยอย่าหลุดไปเลย
เอานี้ถ้าไปบุกบ้านเขาเราจะเสียเปรียบปะ
ให้เขาห่อไว้แล้วเดี๋ยว
เขาเล่นในบ้าน
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ แต่ว่า
แต่กูว่าที่ชุบไม่พออ่ะสามอันเนี่ยไอเฟล
ที่ชุบสี่เอ้ยที่ชุบเขาให้มาห้านี่
ผมได้มาสามเนี่ยของ
เขาได้เขาได้ เอ บี ซี พัท
ถ้ารู้ตัวว่า
ใช่ใช่ สีส้ม
หลุดเข้าไปในเขตบ้านก็พยายามห่อกันกลับมาให้ได้
ก็ A B C ไง
ไม่ให้เสียคนให้เยอะที่สุดอ่ะ
แต่มันเป็นแบบพัดอ่ะ
อ๋อ
เขาได้ เอ บี ซี AirDrop อ่ะ
เขาเขาได้
ใช่ใช่
A B C เลยอ่ะ A B C อ่ะ A B C อ่ะ
แต่ เข้าไปบ้านเขาตำรวจมาเร็วมาก
ฟังเขาก่อน
ต้องต้องดีลกันก่อนว่าถ้าสมมติว่าเจอเขาวิ่งเข้าบ้านหมดอย่างเงี้ย เราจะเอาไงต่อจะตีบุก
เออตกลงกันก่อนดีกว่า
หรือจะถอย
ใช่ถ้าเขาวิ่งเข้าบ้านอย่าเข้าไปเลยดีกว่า
ชิวระวัง
ก็ถ้าเกิดว่าตีตัวหน้าบ้านทันก็อุ้มมาเลยก็ได้ครับก็
เออรู้
เราก็ค่อยๆอันนี้ก็ได้
อะไรนะ
คือได้แล้วฉกเลยอ่ะได้แล้วฉกเลยอะ
ใช่ใช่เอาไปก่อน
อะตำรวจเข้า
แล้วก็
เก็บอาวุธ
แล้วก็ค่อยเก็บตัวหลุด
เล่นได้แค่ในบ้านเรากับเลเบล
ช่วย
ใช่ใช่
หรือว่าจะลองนัดไฟท์แล้วเผื่อเขาออกมา
นัดไฟเขาไม่น่ามาหรอก
ไม่เอา
เราสองแก๊ง
งั้นตอนเข้าบ้านเขาไปแบบเข้าไปสองสามคันกันไหมให้เขาออกมาเล่นหน้าบ้านก่อนแล้วเราค่อยเข้าไป
เออก็ดีนะไปรอเขาให้ออกมา
ได้แน่แต่คนที่ไปมีมีระเบิดสตัน
ไม่เข้าทันอยู่แล้วเราก็สแปร์อยู่ใกล้ๆไงคอยเข้าช่วยเพื่อนเลย
อยู่บนตึกอะไรเงี้ย มันส่องลงมาเห็นอยู่แล้ว ตึกตรงข้ามบ้านเขาอะ
ครับ
ชื่อเบิ้มใช่ไหม
หกสิบบวกไหวไหมนี่
ใช่ ครับใช่ พี่ชื่ออะไรอ่ะ
มันต้องล่อแก๊งเดียวปะวะ
ได้นะครับ
มันต้องแบบไปล่อเข้าไปล่อแก๊งเดียวไหมแบบว่า ถ้าเขาเห็นสมมติอ่ะผมถ้าสมมติเข้าไปสมมติว่าไปสี่คันใช่ปะแก๊งละสองคันเงี้ยเหมือนเขาจะรู้ป่าว่าเรามาล่อ
สวัสดีครับ
เข้าใจ feel วะ
เฟลครับเฟล
ชื่อเฟลครับ
แบบ
เฟลโอเค
ต้องเข้าไปแก๊งเดียวแล้ว spare รอสองแก๊งข้างนอกแล้วแล้วคือพอวอถ้าเขาออกมาก็คือเล่นเลยอ่ะช่วยกันเลยอ่ะมันมันจะทันไง
ไหว กลัว
ไอทางเข้าบ้านเขาว่าได้จากจากหลังคาบ้านเขามันมองมาไม่ถึงใช่ปะ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึงงั้นนครบาลเข้าไปก่อนไหมครับ แล้วเดี๋ยวโคอีรอข้างหน้าพอไฟกันแล้ว ให้ให้คนดักแชทบอกคนหนึ่งแล้วเราค่อยตาม ไม่ไม่นั่งไว้บนรถเลยคนหนึ่ง
ไม่เข้าวอก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมี
วอไวกว่า
มีมีคน
อ่า
เล่นปืนอยู่แล้วมันนั่งบนรถอยู่แล้วครับเดี๋ยวกดวอบอกก็ได้
โอเค
เอาไงเอางั้นไหม
จะให้นครบาลเข้าก่อนเลยโคอีเข้าก่อน
อ่าหนูกลัวหนูกลัวหนูกลัว
พวกผมเข้าก่อนก็ได้เดี๋ยวเราเข้าก่อน
กลัวกว่า
หลับวันก็ได้
ว้า
ผมเข้าก่อน
ไม่ไม่งั้นก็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 โคอีตามไปอีกคันหนึ่งก็ได้นะ
ไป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 ในเมืองก่อนก็ได้ไปแถวบ้านบ้านเขาเลย
โอเคปะไปวอกันแล้วกัน
ไปไหนกันแล้ววะเนี่ย
ครับ ห้ามเหม่อนะโคอีอ่ะ แดน่า
มีกล่องซ่อมปะ
ว่าว่า